สวัสดีครับ อยู่กับเราครับในช่อง Fuji Channel นะครับ โอ้ย <coughs> วันนี้นะครับ มาดูพี่ฟิล์มนะครับผม เล่นกับน้องสุพรรษานะครับ ช่วงเย็นนะครับ ก่อนที่จะ ตอนนี้กำลัง <coughs> เก็บขยะอยู่นะครับผม แต่ว่าสุพรรษาป่วนพี่ฟิล์มครับ ไม่ให้พี่ฟิล์มเก็บครับผม โอ้ เมื่อกี้กำลังจะหลับเลยครับ ได้ยินเสียงผมตื่นเลยครับ <coughs> เอ้า พี่ฟิล์มลองกล่อมสุพรรษาให้หลับใหม่สิ จะทำได้ไหม เมื่อกี้พี่ฟิล์มกล่อมสุพรรษาครับ จนหลับเลยครับ <coughs> แต่ว่าได้ยินเสียงผมตื่นขึ้นมาอย่างเร็วเลย <coughs> โอ้ สุพรรษานะครับ เขาต้องให้พี่ฟิล์มเล่นแบบเรื่อยๆนะครับ เล่นนานๆนะครับ เขาถึงจะไออ้อนนะครับผม <coughs> เฮ้ย วิ่งตามพี่ฟิล์มอีกแล้ว ฟิล์ม ลองคลาดซิว่าสุพรรษาจะกวนไหม <coughs> ลองคลาดขยะออกจากหลักซิ มาดูนะครับผมว่า เวลาพี่ฟิล์มเก็บขยะสุพรรษานะครับ สุพรรษาจะป่วนขนาดไหนครับ มาดูครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับ ก่อนที่จะดูสุพรรษาป่วนนะครับ มาดูต้นอ้อป่วนพี่ปาล์มก่อนครับผม <coughs> ดูครับ ตอนนี้ต้นอ้อนะครับ ขังพี่ปาล์มไว้ครับ ไม่ให้กวาดครับ โอ้ เหยียบขยะไว้ครับ ดูครับ <coughs> เล่นใหญ่แล้วครับ ต้นอ้อนี่ เล่นนี้ทุกวันนะครับ ต้นอ้อ <coughs> พี่ปาล์มก็มีโมโหบ้างนะครับผม บางทีนะครับ แต่ก็ไม่ได้ใช้ความรุนแรงนะครับ แค่ตะโกนนิดหน่อยนะครับ <coughs> ดูครับ เขากวนครับผม เหยียบขยะไว้ครับ โอ้โห ก่อนที่มาดูสุพรรษาป่วนนะครับ ดูต้นอ้อก่อนครับ โอ้ เดี๋ยวรอไม้กวาดจากพี่ปาล์มต่อนะครับผม <coughs> โอ้ ดูครับ ดูครับ ดูเขาทำครับ <coughs> ต้นอ้อก็อยากเล่นเหมือนกันนะครับผม <coughs> ช้างของซุ้มเรานี่ จะไม่โหดร้ายนะครับ แต่ว่าจะชอบกวนนะครับผม แต่ไม่เป็นไรนะครับ <coughs> ดูขาครับ เหยียบขยะไว้ครับ พี่ปาล์มก็กวาดไม่ได้ครับ โอ้ โอ้ กวนใหญ่เลยครับผม <laughs> แล้วสั่งไม่ไปอีกนะครับนี่ ต้นอ้อนี่ ยิ่งสั่งยิ่งเตะ จะกวนใหญ่ครับ <coughs> ไป ขึ้นไป เขาจะกวาดขยะให้ จะได้รีบกินน้ำ ดูครับ ป่วนพี่ปาล์มใหญ่เลยครับ <laughs> <coughs> ป่วนใหญ่เลย ไปเดินหน้าไป <coughs> ดูครับต้นอ้อนี่จะ กวนเก่งที่สุดเลยนะครับผม <coughs> แล้วก็ จะเป็นตัวนำน้องๆนะครับผมพาเล่นตะเลิดนะครับ อย่างเช่นเจ้ายักษ์น้อยนะครับผมถ้าเอามาอยู่ตรงนี้นะครับ <coughs> จะเก็บขยะยากเลยครับ แต่ถ้าผมพาไปอยู่ที่บ้านคุณตานะครับอยู่คนเดียวนะครับ จะเก็บขยะง่ายนะครับเพราะว่า ไม่มีเพื่อนเล่นนะครับแล้วก็จะ แบบ ไม่ได้เล่นอะไรอย่างนี้ครับจะไม่ตะเลิดนะครับ แต่ว่าตอนนี้เจ้ายักษ์น้อยไปอยู่ตรงนู้นนะครับนู่น นะครับ <coughs> มีร่มอยู่นะครับผม นู่นครับมีร่มอยู่นะครับ เจ้ายักษ์น้อย เราเอาไปผูกตรงนั้นนะครับเพราะว่า จะได้ผูกโซ่ยาวๆจะได้เดินเล่นหน่อยครับ แล้วก็อยู่คนเดียวนะครับจะได้นิ่งๆนะครับเป็นช้างทรายนะครับ ฝึกไว้แต่เด็กๆนะครับ <coughs> โอ้ตอนนี้พี่ปาล์มก็ กวาดของต้นอ้อเรียบร้อยแล้วครับ เอาเดี๋ยวให้แม่กวาดพี่ฟิล์มบ้าง มาดูว่าสุพรรษาจะป่วนพี่ฟิล์มขนาดไหนครับ
ไม่ใช่ไม่กวาดบนรถสิบล้อมี
ตอนนี้พายงามก็กำลังอาบน้ำนะครับผม <coughs> เดี๋ยวพาไปดูพายงามนะครับระหว่างรอพี่ฟิล์มนะครับ โอ้ วันนี้พายงามได้อาบน้ำเร็วเลยครับผมวันนี้ คุณพ่อจัดการให้ครับ ทำไมวันนี้ได้อาบน้ำเร็วจังครับพ่อ ปกติเห็นแต่เย็นๆเลย ทำไมรอบนี้ได้อาบน้ำตอนนี้เลยนี่
มีงานครับ
พรุ่งนี้มีงานก็เลยอาบน้ำไว้นะครับ โอ้ทักทาย พ่อแม่แม่แล้ว สวัสดีครับผมเย็นครับพายงามบอกครับ หรือพายงามทักทายครับ <coughs> พายงามเขาชอบอ้อนนะครับผมพายงาม ไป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 ถูถู <coughs> เอ๊ะ ถูแล้วครับโอ้โห เป็นการผ่อนคลายนะครับผม ช้างก็จะได้ผ่อนคลายนะครับเพราะว่าคันนะครับก็ได้ถูนะครับ โอ้ตอนนี้พี่ฟิล์มมาแล้วครับ <coughs> มาดูว่าสุพรรษาจะป่วนขนาดไหนครับ นะ แต่ว่ากวาดพี่ฟิล์มก็กวาดทุกวันนะครับ บางวันก็ป่วนบ้างบางวันก็ นอนขัง นอนทับขยะไว้ครับ <coughs> ไม่ให้กวาดครับ เรามาดูวันนี้นะครับว่าจะเป็นยังไงครับสุพรรษา มาดูพี่ฟิล์มกวาดขยะสุพรรษานะครับ เป็นกิจกรรมทุกวันนะครับ เก็บมูลช้างนะครับ แล้วก็กวาดขยะนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็พี่ปาล์มทำต้นอ้อนะครับ แล้วก็สิริมงคล พี่ฟิล์มก็ทำสุพรรษาเชือกเดียว ส่วนผมก็ทำยักษ์น้อยแล้วก็พลายงาม คุณพ่อก็พ่อใหญ่ครับผม <coughs> ก็คนละสองคนละหนึ่งนะครับ โอ้ ต้นอ้อแล้ว เริ่มแล้วครับ ต้นอ้อเริ่มแล้ว วันนี้สุพรรษาไม่ป่วนเลยครับ วันนี้ <coughs> สงสัยจะง่วงครับ ดูจากหน้าตาครับผม ดูสายตาครับ สงสัยจะง่วงครับ วันนี้ไม่ป่วนนะครับ <coughs> ถ้าปกตินี่สุพรรษานี่ ถ้าพี่ฟิล์มกวาดเองนะครับ จะนอนลงนะครับ แล้วก็จะเหยียบขยะไว้บ้างนะครับผม แต่วันนี้แค่เดินตามครับ โอ้ กอดแล้วครับ กอดแล้ว แม่กวาดแล้ว กอดแล้ว <coughs> กอดแล้วครับ ดู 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 <laughs> พี่ปาล์มก็มาช่วยอีกแรงนะครับ ดูกอดไว้แล้วครับ โอ้ ไม่ให้กวาดแล้ว ไม่ให้กวาดแล้ว ป่วนแล้ว <coughs> แต่ว่าวันนี้ง่วงนอนนะครับผม สุพรรษา ถ้าวันไหนไม่ง่วงนี่ เล่นเลยครับ นอนลงนะครับ <coughs> อย่างที่ตอนเราเปิดคลิปนะครับผม กำลังจะหลับเลยครับ สงสัยจะง่วงครับ แต่ว่าผมมาพอดีครับ ตื่นเลย เดี๋ยวให้เขากวาดเสร็จก่อนค่อยนอนสา ให้พี่ฟิล์มกวาดเสร็จก่อน จะได้สะอาดสะอาด จะได้นอนสบาย <coughs> ดูกอดไว้ครับ กอดพี่ฟิล์มไว้ เป็นกิจกรรมวันของควานช้างนะครับ ทำทุกวันนะครับ <coughs> เฮ้ยฟิล์ม ยังไม่กวาด อ๋อ จะกวาดเองหรือเปล่า <coughs> ถ้าช้างกวาดขยะออกเองได้นี่ โอ้โห คนนี่สบายเลยครับ ดูเดินตามครับ แข็งไว้ครับ ดูครับ พี่ฟิล์มก็กวาดไม่ได้ครับ เอางวงดันไว้ครับ อ้อนใหญ่เลยครับ ดูครับ โอ้ กอดไว้อีก <coughs> โอ้โห ดูกอดพี่ฟิล์มไว้ครับ พี่ปาล์มก็รอกวาดตอนสุพรรษาเผลอครับผม ดูครับ ดูหน้าตาครับ จะหลับแล้วครับ สุพรรษาจะหลับแล้ว ดูตา <laughs> ตาไม่ไหวแล้ว อยากนอนแล้ว วันนี้ไม่ได้นอนกลางวันนะครับผม วันนี้ไม่ได้นอนกลางวัน สงสัยจะง่วงครับ เพราะว่าเป็นเด็กน้อยอย่างนี้นะครับผม ก็นอนกลางวันนะครับ แต่วันนี้ไม่ได้นอนครับ ส่วนมากช้างเล็กนะครับผมจะชอบนอนกลางวันนะครับช้างใหญ่จะ ชอบนอนกลางคืนนะครับดึกๆเลย โอ้สุพรรษาก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ <coughs> วันนี้สุพรรษาไม่ปวดนะครับวันนี้ ง่วงนอนครับ แล้วเราก็จะเก็บใส่ รถเข็นนะครับ แล้วก็เอาไปทิ้งนะครับที่ป่าหญ้านะครับ เป็นปุ๋ยนะครับ <coughs> เก็บเสร็จก็จะให้น้ำช้างแล้วก็โยนหญ้านะครับ ก็โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะได้ไปเก็บของเจ้ายักษ์น้อยแล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับพี่ฟิล์ม ฝากนะครับ
ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่อง Fuji Channel ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบาย